สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางแม่อ่อนศรีในงวดนี้เพิ่นได้เลขแล้วพี่น้องงวดก่อนเพิ่นให้หกศูนย์เต็มๆนะครับงวดนี้เพิ่นฝันดีคักแล้วนะครับฝันแบบใดลองไปติดตามกันเลยครับสวัสดีครับแม่อ่อนศรีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็มาตามแม่เป็นฝันแรกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะมาเดี๋ยวก่อนเพิ่นทันฝันเนาะแม่ตุ้ย
จ้ะ
อืม
บัดไก่มือเขามาอีก
แต่มื้อก็มาเอกถาเลยหลวงพ่อนำ
เอามาอีกคือเก่านั่นล่ะ
ครูบาวัดบ้านเพิ่นบอกไปฟังแม่
อันเพิ่นเพิ่นวางเลยฮะท่านฝันดอกเนาะ
บ่ทันฝันดอกได้
อืมท่านฝัน
ถามถามเล่ามาเท่า
ท่านได้ถามหลวงตาอยู่ครับ
อืม
ถามตามนั่นถามตามอม
ถาม
ครับ
เสริม
ตามอมหลวงตาว่าท่านถามเราอยู่เพิ่นอยู่ไกลๆเลยถามเรา
อ่ะ หลวงตาว่าท่านมันยกคนละกุด
ละไกลเหรอนั่นสิถามเรา
หมดก้อนเพิ่นก็ให้ว่าเก้าศูนย์นี่เนาะย่าเนาะ
แม่น
อืมอืม
แต่ท้ายเนาะ
แม่นเก้าศูนย์นั่นล่ะหมดก้อนก็ได้
อืม ก็บังคับหัวก็เป็นเก้าเป็นหกศูนย์ได้เนาะ
อืม
แต่ว่าเฮาบ่ได้เด้อันสุดท้ายเพิ่นน่ะแต่อันนี้แต่ยายว่าฟังมือเรียกออกแล้วว่าหลวงพาวัดบ้านเพิ่นให้เก้าศูนย์
นั่นเก้าศูนย์คือกัน
อืม อืมออกหกศูนย์เนาะเอาวันนี้หลวงอันพระอาจารย์ทางไกลให้มาเป็นไหม
บ่บ่ท่านได้ถามเพิ่น
เพิ่นถามเนาะ
มันท่านถามกันว่า
แม่น
อืม
ท่านได้ถาม
ท่านสู้ไป
ท่านถามเนาะสังก็ฝันเมียไปก่อนเนาะไม่ตุยเนาะ
ค่ะ
เนี่ยเราก็แม่นอยู่เด้
แม่นอยู่
เอองวดแรกงวดมาเราก็ถือศูนย์หกอยู่เด้
ฝันว่างู
เออที่เกี่ยวงูแล้วเขา
งูงูแม่ซอยบ่
เขาตีเพิ่นเออตีศูนย์หกเพิ่นกับหยังนี่ล่ะ
อันนี้ก็ฝันว่างูติ
ก็เข้าเกียรติ มันนี่ก็ฝันงูอยู่แล้วเอาแม่ว่าฟังแนวฝันจังได
วันเห็นว่ามันโคตรอ้วนควนอยู่งาไม่แห้งใหญ่อีหลีดิซ้ำผีดิป้านมันคือตัวใหญ่ก็สิยาวคักแถงูตัวนี้จนข่อยได้ว่า
อืม อ่า อืม มันคดเป็นวงกลมมาแม่
แม่น
อืม
หมุนเทินกันเด้
ครับ
หมุนเทินโจโคขึ้นจังซี่แหม
อืม
มันสิยาวคักอยู่ข่อยว่า
อ๋อคือ คือคือม้วนเสียกอะติยายมันติ
อืมอืมมันคือม้วนเสียกนี่ล่ะ
เออมันขดมันม้วนเอา
อืมอย่าไปต้องมันเด้อข่อยว่าจั่งซี้มันเดี๋ยวมันไล่คนใจมันได้ออกไล่เด้อพะนะข่อยว่าบัดที่นี่เขามันไปต้องมันต้องแล้วเพิ่นแล่นใส่ข่อยเลยแหมมันบ่แล่นมาหาเขาเด้
ของฝันว่า งู
อืม
แล่นไล่
อืมมันแล่นไล่
อะไรย่ายเนี่ย
แม่น
อืมแล่นไล่บัดที่นี่ข่อยบันค่าโศกโศกเพิ่นมันเพียงพี่แม่เนาะ
อืม
ที่ขึ้นคนที่บืนขึ้นต้องโศกหนีจากมันบัดนี้มีผู้ใดมาจับแขนข่อยเบี้ยงซ้ายนี่น่ะจับขึ้นจากมันแหม่
อืมขึ้นดึงขึ้นจากโศก
เออดึงขึ้นจากโศกหั่นล่ะ
โศกคือทางน้ำไหลเนาะ
อืม
บางคนจะได้ไม่เข้าใจโศกคือทางน้ำไหลเด้อนะครับ
โศกคือทางน้ำไหล
เลิกๆเนาะจะเลิกบางคนบางบางไอ้สูงท่วมหัวก็มีสั้นนั่นใช่ไหม
เท่านั้นแล้ว
โอ้ เขาจะตีตัวใดล่ะแม่
จักแล้วจักสิ
งูไหลตีเอางูไหล
เด้องูขด
เอองู
อะไรงูขด
งูไหลงูไหลงู
ขดพร้อมเนาะยาย
ขดอยู่แต่ว่ามัน
ขดเนาะ
ขดมันเป็นศูนย์บ่นี่แหมมันขดขดขด
มาไล่
อืมขด
ขด
อืม
คือวงกลมนี่ล่ะ
เออขดคือเสือกเป็นวงกลมอะ
อืมขดวงกลมนี่คือเสีย
มันคือ
ศูนย์ตัวน่ะ
ขึ้น
งูใหญ่กะ
จักสิเป็นหยัง
เก้าเลย
งูใหญ่กะเก้างูน้อยกะหางก็หกมันสิล่ะเขาว่า
ตัวทอแขน ไหลยายยาย
ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เก้าไป
ยายก็ศูนย์อีกติ
เออแยกบ่ศูนย์เด้
บ่
บ่สนจะว่าหยาน
ย่าน
บ่ศูนย์แต่ว่าอัน
เอา
<laughs>
งู
ถามอายุยายเอาถามอายุยาย
งูมันเฮ็ดเป็นวงกลม
ยายอายุเท่าไหร่
ฮะ
เมียอายุเท่าไหร่
เกิดพศเก้าแปดมันอยู่บ่เจ็ดสิบ
เก้าแปดบ่
เจ็ดสิบตัวนั้น
พศเก้าแปด
เก้าแปดบวกอีกสองก็เป็นนั่น
เจ็ด
เป็น
เจ็ดสิบสอง
ก็เป็นห้า
เจ็ดสิบสอง
เฮ้ย
แม่นบ่
เท่ากับหกแปดบวกสองตัว
เจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองนี่ละ
แม่นบ่ยายเจ็ดสิบสอง
หกแปดบวกอีกสอง หกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเฮ้ย
มันบอกเจ็ดสิบสองบ่แม่นหกเจ็ด
ไม่ไม่ไม่เอาบอกไม่บอกเลยเอา
เจ็ดเด้
เอามาเลยบอกดอกมาเลย
แล้วว่าเจ็ดสิบสอง
มาเลยบ่เก่งเลขทศเก้าแปดเนาะแม่เนาะ
พศเก้าแปด
เก้าแปดกับหกแปดเกิดก่อนพญานีสิบปี
อืม
พญานั่นได้หกสิบแปดแม่นบ่ หกแปด
เท่ากับสองห้าหกแปดสองห้า
หกแปด ลบไป
สองห้าหกแปดลบสองสี่เก้าแปด เจ็ดสิบเห็นไหม
เด็ก
เด้แม่นอยู่ติ
อืม เจ็ดสิบปีเตรียมมาแม่เดือนไหนแม่เกิน
ก็ เกิดเดือน สาม
หืม
มีนา
เดือนสามปีมาแม่ได้
เดือนสามเดือนมีนาบ่
มีนามีนาแม่นมกรากุมภามีนา
อัน
เดือนสามไทยก็มีเด้
ยายยายอะไรแบบนั้น
จัก เดือนสามล่ะแม่บอกไว้ว่าเดือนสาม
เด้
มีนา
จื้อเอาเด้อกันว่า
เดือนสามบ่เด้
ปีมาแม่
มีนา
อืม
ปีมาแม่วันอังคาร
อืม
<coughs> อังคารราศีมังกรเนาะ
มันมันถึงตีได้ เฮาก็ตีเนาะงูน้อย งูน้อยก็ห้างูใหญ่ก็หก
ตัวทอแขนบ่หรือว่าน้อยอยู่
ทอยแขนเล็กน้อย
อืม ก็ศูนย์ห้าศูนย์หกนี่ล่ะ
บ่น้อยบ่ใหญ่
ศูนย์ห้าศูนย์หกไอ้ไอ้เฮาตีมาเขาก็ตีงูเจ็ดก็เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ ก็บ่ใหญ่ถึงว่าเขาเข้าหรอกเนาะตามเบิ่ง
จะตอบสิอันนี้ฉันเลย
บ่นะก็บ่ได้ได้ตอบ
เออเปิดไปเลย
เอาเฮาตีเท่าใดไปมันโคตรก็เป็นศูนย์แล้วเนาะ
แม่น
แม่นมันกดมัน
อืม
งูเป็นหยัง
สวนทัน
ศูนย์ห้า ศูนย์หกตัว
ศูนย์ห้า
มันบ่ใหญ่ถึงกับเก่าไหม เก่าว่าจะคิดว่าถึงเก่าว่าไม่ตี กันศูนย์เจ็ดนั่นแหละไป สามตัว มัน
ศูนย์ห้าศูนย์หก
ศูนย์เจ็ดวะ
ศูนย์เจ็ดนี่อายุยายติ
ว่าเออแยกแยกไอ้ศูนย์เจ็ดงู
กัน
งูว่าคนว่างูมีเจ็ดก็เป็นเจ็ดศูนย์เลย ศูนย์เจ็ดกัน
กันแม่นอี อีบ้าน
อืม
สิถามมึงอีบ้านเด้อ
ครับเอาสามตัวเดี๋ยวมาตีเฮา
แล้วพญลองไปบอก
ศูนย์เก้าคือสิบ่แม่นเนาะบ่ตัวใหญ่ปานนั้นเนาะ
จำเขียนเล็กน้อยนั่นล่ะ
อืมแค่น้อยๆเว้ยมันก็ศูนย์งูน้อยงูใหญ่เท่านั้นละ
บ่น้อยติอันซั่น
อืมศูนย์ห้าศูนย์หกนี่ละงูใหญ่งูน้อย
อืม
อ๋อนี่ละเอา วงสองนี่แหละ เดี๋ยวจะคนบางคนก็เตียวศูนย์เจ็ดนะงูมีเจ็ดเนาะ มันโคตรกันเป็นวงกลมแม่ไม่ตุ้ย อายุย่าก็อายุเขียนอายุย่าเนาะ
พศเก้าแปด
อืม หาพี่น้องถาม ผมว่าเป็นนั่นเนาะอายุเนาะ อายุเจ็ดสิบปี เกิด สองสี่เก้าแปด
อายุ
อืม
อายุ
เอาเนาะจำนี่ละ
เจ็ดสิบปี
อืม ไปตีเท่านี้ก็แม่
พ ศเท่าไหร่สอง
เอาสี่เก้าแปด
สองสี่เก้าแปด
เก้าแปดหรือแปดเก้าไหม
สองสี่
พศเก้าแปด
เก้าแปดเนาะถึงอยู่ฮะ
เก้าแปด
ก็ตามนี้เด้อนะครับสำหรับความฝันแม่อ่อนศรี จักกี่ตีจังใดเราก็ว่าเราตีว่าเป็นด้วยกัน เราก็ว่างูขดอยู่ตัวบักง่ายสั่นอยู่ไหมเนาะแม่เนาะ
แม่น
อืม ขดคือเกี่ยวเชือกนะนะครับ
คดคือเสียกนี่ล่ะ
ย่าบอกว่าอย่า
คือเสียกลาม ควายนี่ล่ะ
อืมย่าก็ว่าอย่าไปสู้มันมัน สิไล่คนมันจะแบบสู้เขาไปสู้มาไล่ย่ายไปเลย นะครับก็ได้ตีว่าศูนย์ห้าศูนย์หกเด้อนะครับเพราะงูขดเนาะนะครับศูนย์เจ็ด
<laughs> ที่แล่นไล่
ก็เป็นไปได้กันงูมีเจ็ดเนาะอายุย่ายเจ็ดสิบปี เกิดพศสองสี่เก้าแปดนะครับหรือพี่น้องอีกทีได้ก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อนะครับเพราะว่าหมอเลยก็ ตีบ่เก่งกันคือกันกับยายเหรอยายว่ายายก็ตีบ่เก่ง ก็เลยตีเอาว่าเป็นงูขดเนาะ
อ๋อ
อืม ก็ประมาณนี้เด้อนะครับสำหรับความฝันของแม่ อ่อนสีเนาะฝันแรกเนาะนะครับ เอาไปตีเห็นตั้งได้ก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อนะครับ อืมคอมเมนต์ด่วนๆแม่เราฝันแม่นเด้ บางคนก็สิว่าเอ้า
มันแม่นอยู่มันเข้างวดอยู่เดะของยายเนาะ
อืม เออบางคนก็สิว่าเอ้า
งวดเจ็บ
ถ้าจะเรียกหลวงพ่อว่าแม่นเด้อนะครับแยกก็แม่น
เอาติ
เออ
งวดเจ็บไข้ค่ะครับเนี่ย
เฮ้ยซ้ำเต็มๆแล้วเนาะ
เจ็บไข้ไหม
ใครก็อัน
เจ็บไข้ก่อนไข้
ไข้ก็ศูนย์อยู่แล้วเนาะ
ศูนย์เนาะแยกกับเก้าว่าเก้ากับหกเนาะเก้าหัวไหม
ยายก็เก้ามันออกศูนย์หก
อืม
เจ็บไข้ไหม
เขาก็ตีบ่เป็น
แวบก็กินข้าวไปแต่แซ่บ
เขาก็อ่านเอา
<laughs> ท่านเศร้าอยู่
เออเขาก็อ่านเอาแต่หลวงพ่อวัดป่าทั้งไกลเนาะ
อืม อืม
ค่ะ
เขาก็บ่ได้อ่านใส่ของยายก็ตั้งใจเว้าอยู่มัน
ตอนนั้นเพิ่นก็ว่าฝันว่าปิงจับขาสองขาเนาะ
อืม
ปิงจับขาสองขากับสองเนาะ ปิงกับแปด
สองอยู่ละหลวงพ่อก็เก่าเลยอยู่
เพิ่นก็เฒ่าแล้วเด้
แปดสองเพิ่นเฒ่าเนาะ
เออเขาก็
อืม
โอ้ยเฮา
มันเฒ่า
เขา
ก็ตี
แล้ว
ก็เอาแต่อีปิงเนาะ
เพิ่นวางได้ล่ะบ่ถูก
มันมาบอกเตียวตัว <laughs> ซั่นว่า
นั่นเห็นบ่
เอ้า
เฮ้ยหลวง
บอกตี
ตีบ่ได้
พ่อก็ได้ซื้อ
ตีก็ตีได้
บอกเตียวตัวซั่น
จมมาได้แม่บัดนี้โอ้ยจักว่าผู้ข่าวบ่เก่งหนังสืออยู่
ตีบ่เป็นว่าติ
บ่ปองเพิ่น
เออ ตีให้มาพร้อมหรือยังว่าซั่นน่ะ
จังว่าเห็นมาอยู่เพิ่นมาเมื่อเช้าก็เห็นมา
เออให้เพิ่นตีมันก็สิถือเด้หลวงพ่อแล้วอาจสิตีเก่าก็ได้เพิ่นน่ะ
แม่นอยู่
เนาะเพิ่นอาจจะ
อืม เลยว่ามันเป็นผู้เฒ่าแล้วมันก็ตีเก่าก็ได้ นะเฮาก็ บ่เก่งเนาะ
แม่น
เก่งตีเนาะ แต่ต้องตามใหม่ตัวนะครับสำหรับในทาง ของหลวงพ่อทางไกลเนาะ ก็มื้อนี้ก็เอาฝันแม่ไปก่อนแม่เราก็ถือว่าผู้แม่นผู้หนึงอยู่ ในบ้านนี่ว่า มาหาแม่ก็มาถามเพิ่นก็ว่าจังซี่ล่ะ แม่บ้านเจ้าบ่ได้ฝันแม่นหาแม่อ่อนศรีเด้อนะ
เขาเจ้าบอก
เออแต่สิแม่นบ่นั่นตัวจนคนได้จักเพิ่นปานเนาะ นะครับก็ย้อนเขาบ่เอาฝันเพิ่นนี่แหละเขาไปเอาแต่ฝันหลวงพ่ออะไรเลยบ่ได้
อืมยายแล้วก็ฝันแม่นไป
อืม นะครับ
ขาแต่ฝันหลวงพ่อ
เออเอาเอาแยกไปก่อนมักน้ำกับเตียวเด้อนะครับ
ยายแล้วก็แม่นอยู่เด้
อืม เอาสรุปตัวไปตัวเฮา สรุปนะครับว่างวดนี้เด้อนะครับ อัน
ยายเห็นงูแล่นไล่ติ
แม่นได้งูยันแลไลเนาะงูกันคดอยู่
คดเป็นโก
ไม่นะครับ
คดเป็นวงเป็นนั่นคือม้วนเสียกนี่เนาะ
เป็นวงกลม
โคตรเทินดิ
อืมกดเทิร์น
คดเทิน
เทินกันเลย
คือเสียกนี่ล่ะ
เทินขึ้นเทินขึ้น
องลงใหญ่ๆ
อืม
เฮาม้วนเสียกนี่ติยาย
ครับคนไปสู้มันเลยไหลเนาะ
แม่น
ย้ายกันลงไปสูกมันนี่เขาดึงขึ้นเนาะนะครับ
มีผู้ดึงขึ้น
ก็เลยตีกันว่างูน้อยงูใหญ่เนี่ยกับศูนย์ห้าศูนย์หกละ
จักแม่นผู้ใดมาดึงขึ้นแต่ว่าเห็นมืออยู่หานิ้วแต่ว่า
ครับ
สาวใส่เพิ่น
อืมกตีเจ็ดศูนย์นำตัวกันอายุย่ากับเจ็ดสิบปี
ก็เลยขึ้น
เกิดพศสองสี่เก้าแปดเด้อนะครับ ก็เป็นแนวทางความฝันของ แม่อ่อนสีฝันแรกเด้อครับบ่ได้ตีเก่งตีซอยแน่เด้อนะครับของเราก็แม่ตุ้ยกตีได้ประมาณนี้แหละเอาให้โชคให้หมานสุขสุขคน
ค่ะ
ผมความมุ่งมั่นปรารถนาได้จ้า
สาธุครับผม
ค่ะสาธุ
ให้เขาคือเก่าหั่นล่ะ
อืม
สู้ขึ้นมา